สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่านนะครับ คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง เหมาะสำหรับท่านที่ต้องการฟังเพื่อผ่อนคลาย เราไปฟังเนื้อหาในคลิปนี้กันเลยดีกว่าครับ กับเรื่องนักธุรกิจ ช่อง Mask Fiction ตอนที่ 711 คำตอบของคุณสำคัญกว่า ซินเป่ยขับรถไปส่งเกาเหวินซินที่โหฝูฮิว ดูเหมือนว่าคุณจะเกลียดผู้ชายคนนั้นมาก ทำไม ซินเป่ยถาม เขาสามารถบอกได้ว่าผู้ชายคนนั้นชอบเกาเหวินซิน และเขาก็ไม่มีความสุขกับเรื่องนี้นัก แม้ว่าเกาเหวินซินจะไม่ชอบผู้ชายคนนั้นก็ตาม ผู้ชายคนนั้นชื่อว่าเซี่ยตงหยวน เป็นคนตระกูลเซี่ยในเมืองบี เขาเคยเป็นแฟนของเพื่อนฉัน แต่เขาบอกกับฉันว่าการที่เขาเป็นแฟนกับเพื่อนฉัน ก็เพราะอยากเข้าใกล้ฉัน เพื่อนของฉันเจ็บมาก จนต้องย้ายไปอยู่ต่างประเทศ แม้ว่าเธอจะไม่ได้โทษฉัน แต่ก็ไม่เคยติดต่อหาฉันอีกเลย ฉันเกลียดเซี่ยตงหยวนก็เพราะเรื่องนั้น ถ้าเขาคอยอยู่ให้ห่างจากฉัน ก็ไม่เป็นไรหรอก แต่นี่เขารังควานฉันซ้ำแล้วซ้ำเล่า เกาเหวินซินกล่าว และเสียงของเธอก็เต็มไปด้วยความเกลียดชังต่อเซี่ยตงหยวน และความรู้สึกผิดต่อเพื่อนของเธอ แม้ว่าจะไม่ใช่ความผิดของเกาเหวินซิน แต่อย่างไรมันก็เกี่ยวข้องกับเธอ ดังนั้นเธอจึงรู้สึกผิดอยู่ดี เกาเหวินซินไม่เคยชอบเซี่ยตงหยวนเลย แต่ซินเป่ยคิดว่าเซี่ยตงหยวนต้องรักเธอมากๆแน่ ไม่อย่างนั้นจะตามรังควานเธอไปทำไม เมื่อพวกเขามาถึงประตูทางเข้าบ้าน เกาเหวินซินก็เตรียมตัวจะลงจากรถ เดี๋ยวก่อน ซินเป่ยร้องทัก คะ เกาเหวินซินหันมาถามเขา แต่ไม่ทันได้ระวังตัว เขาก็โน้มลงมาจูบเธอ เกาเหวินซินเบิกตากว้างด้วยความตกใจ เมื่อเห็นใบหน้าหล่อเหลาตรงหน้า สมองของเธอก็พลันว่างเปล่า ซินเป่ยยังคงตะลึงกับการเคลื่อนไหวที่เร่าร้อนของตัวเอง แต่เขาไม่ยอมปล่อยเธอไป เพราะเขาชอบรสชาติของริมฝีปากที่อ่อนนุ่มของเธอ เห็นได้ชัดว่าเกาเหวินซินก็เคลิบเคลิ้มกับรสจูบของเขาไม่น้อย ซินเป่ยดูลิ้นของเขาแทรกผ่านฟันของเธอเข้าไปในปาก เธอไม่ได้ผลักเขาออกไป จนกระทั่งเธอเริ่มหายใจไม่ออก ซินเป่ยไม่ทันระวัง จึงถูกผลักออกไปอย่างง่ายดาย และเพิ่งตระหนักว่าตัวเองทำอะไรลงไป เมื่อเห็นเกาเหวินซินตื่นตระหนก ซินเป่ยก็รู้สึกประหม่าและรู้สึกผิดเหวินซิน ผม เขาสูญเสียการควบคุมตัวเอง เขาชอบเธอมาก และอยากให้เธอเป็นของเขา ก่อนที่ซินเป่ยจะอ้าปากพูด เกาเหวินซินก็เปิดประตูรถกำลังจะลงไป แต่ซินเป่ยดึงเธอกลับมาก่อนเหวินซิน อะไร ร่างกายและเสียงของเกาเหวินซินสั่นเล็กน้อย เธอไม่กล้าหันกลับไปมองเขา งานผมอาจยุ่งมาก และก็อาจว่างมาก ตอนที่ผมยุ่งมาก คุณอาจจะไม่ได้รับข่าวคราวจากผมนานครึ่งเดือน แต่ถ้ามีวันหยุด ผมอาจมีเวลาว่างประมาณ1อาทิตย์ ผมชอบคุณ ถ้าคุณไม่รังเกียจงานของผม ได้โปรดให้โอกาสผมได้ไหม ซินเป่ยสารภาพรักกับเกาเหวินซิน ได้ยินเช่นนั้น หัวใจของเกาเหวินซินก็เต้นแรง เธอตื่นเต้นมากจนแทบจะเป็นลม และก็ยังอยากไปจากตรงนี้ คุณปล่อยฉันก่อน ฉันต้องกลับบ้าน เกาเหวินซินไม่ได้ตอบคำถามของซินเป่ย แม้ว่าเธออยากจะตอบ แต่ไม่แน่ใจว่าตัวเองชอบเขาจริงๆหรือเปล่า และเธอก็ไม่เคยมีแฟนมาก่อน เธอจึงรู้สึกอายมาก คุณยังไม่ได้ตอบคำถามผมเลย ซินเป่ยไม่ปล่อยเธอไป ฉัน เกาเหวินซินอึกอัก อะไร ซินเป่ยขยับเข้าใกล้เธอมากขึ้น และลมหายใจอุ่นๆก็คลอเคลียอยู่ข้างหูของเธอ เธอตื่นตระหนกและพยายามจะหนีอีกครั้ง แต่ไม่รู้จะหนีไปที่ไหน ปล่อยฉันนะ เกาเหวินซินหันกลับมาและผลักเขาออกไปให้ห่าง แต่ก็รู้สึกตกใจขึ้นในทันใด เมื่อมือของเธอแตะหน้าอกที่แข็งแรงของเขา และเธอก็ดึงมือกลับมาทันทีด้วยความกลัว คุณไม่ชอบผมเลยเหรอ ซินเป่ยถาม คราวนี้รู้สึกเจ็บจริงๆ ไม่ใช่นะ เกาเหวินซินพ่งตอบปฏิเสธทันควัน ฉัน เธอไม่รู้จะอธิบายอย่างไรแล้ว ซินเป่ยอารมณ์ดีขึ้นมา แต่เขาต้องการได้ยินคำตอบชัดๆ ในเมื่อคุณไม่ปฏิเสธ ทำไมถึงไม่บอกผมตรงๆว่า คุณชอบหรือไม่ชอบผม ฉัน เกาเหวินซินเริ่มพูดตะกุกตะกัก โทรศัพท์ของซินเป่ยก็ดังขึ้น เกาเหวินซินรู้สึกโล่งอกในที่สุด ดูเหมือนว่าเธอเพิ่งจะหลบลูกกระสุนได้อย่างหวุดหวิด อย่างไรก็ตาม ซินเป่ยไม่คิดจะรับโทรศัพท์ ซึ่งสร้างความประหลาดใจแก่เกาเหวินซิน คุณไม่รับโทรศัพท์เหรอ ใช่ เขาได้ตั้งเสียงเรียกเข้าพิเศษสำหรับหมายเลขที่สำคัญทั้งหมด แต่เสียงเรียกเข้านี้ไม่ใช่ ดังนั้นจึงไม่ใช่เบอร์สำคัญที่โทรเข้ามา ทำไมถึงไม่รับล่ะ เกาเหวินซินทำหน้าสับสน คำตอบของคุณสำคัญกว่า ถ้อยคำนี้เหมือนจะไม่หวาน แต่แท้จริงหวานมาก เกาเหวินซินยิ่งรู้สึกดีมากขึ้นไปอีก ฉันจะให้คำตอบคุณพรุ่งนี้ เอาแบบนี้เป็นไง เกาเหวินซินรู้ว่าเธอไม่สามารถหนีได้แล้ว และตัดสินใจเผชิญหน้ากับมัน พรุ่งนี้ผมจะกลับเมืองหลวงแล้ว ได้ยินเช่นนั้น เกาเหวินซินก็ผิดหวัง แม้ว่าจะรู้อยู่แล้ว แต่เกาเหวินซินก็ยังยืนยันจะให้คำตอบในวันพรุ่งนี้ ซินเป่ยจึงพยักหน้าตกลง หลังจากนั้นเธอก็ลงจากรถ หนีเข้าบ้านไป เมื่อเห็นเกาเหวินซินหายเข้าไปในบ้านแล้ว ซินเป่ยก็หยิบมือถือออกมา คนที่โทรมาก็คือซินเฉิน เฮ้ ทำไมโทรหาฉันซะดึกเลย ซินเป่ยถาม ทำไมนายไม่บอกพวกเราว่านายมาเมืองบี พี่สะใภ้เห็นนายในคลิปพิธีเปิดหยกบิวตี้ ซินเฉินบ่น ฉันมากับเพื่อน พรุ่งนี้ก็กลับเมืองหลวงแล้ว ไว้คราวหน้าจะไปเยี่ยมก็แล้วกัน ซินเป่ยเอ่ย ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ 711 ในตอนนี้ซินเป่ยก็ได้สารภาพรักกับเกาเหวินซินเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ยังต้องรอคำตอบจากเกาเหวินซินนะครับ แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราไปฟังกันต่อเลยดีกว่าครับ ไปฟังกันครับ ช่อง Mad Fiction ตอนที่ 712 ใครสามารถรับตำแหน่งนั้นไป นายกับเหวินซินเป็นไงบ้างล่ะ ซินเฉินถาม เพราะเขาเห็นเกาเหวินซินยืนอยู่ข้างๆซินเป่ยในพิธีงานเปิดของหยกบิวตี้ ก็ไม่มีอะไรใหม่ ไว้มีข่าวดีเมื่อไหร่ จะรีบบอกให้ทราบแล้วกัน ก็ได้ ซินเฉินเอ่ย จากนั้นก็วางสาย ซินเป่ยมองไปที่ตัวบ้านอีกครั้งก่อนจะขับรถออกไป ภายในบ้าน เกาเหวินซินยืนอยู่ข้างหน้าต่าง เฝ้ามองรถของซินเป่ยค่อยๆเคลื่อนตัวออกไป เธอหยุดคิดถึงจูบนั้นไม่ได้เลย และหัวใจของเธอก็เต้นเร็วมาก คืนนี้เกาเหวินซินไม่อาจข่มตาหลับ ซินเป่ยก็เช่นกัน ต่างฝ่ายต่างเอาแต่คิดถึงกันและกัน วันต่อมา ซินเป่ยตื่น7 โมงเช้าแล้วส่งข้อความหาเกาเหวินซิน ซินเป่ย ขอทราบคำตอบของคุณได้หรือยัง เขาไม่ได้รับข้อความตอบกลับจากเธออยู่นาน คิดว่าเธอคงหลับอยู่ เขาจึงเลิกส่งข้อความหาเธอเพื่อไม่อยากปลุกเธอตื่น เกาเหวินซินไม่เห็นข้อความเพราะเธอกำลังหลับอยู่นั่นเอง เมื่อคืนเธอนอนไม่หลับ มาหลับเอาตอนใกล้รุ่งสาง ประมาณ 7:40 เฉียวหยาก็มาถึงบ้านกู้หนิงที่โฮฝูฮิว กู้หนิงและเรื่องเชาถิงก็ไปส่งกู้ม่านกับเฉียวหยาที่สนามบินตอน 8 โมง ในเวลาเดียวกัน ซู่จินเฉิน ซินเปย และซีหมิงก็กำลังไปที่สนามบิน พวกเขาไม่มีเวลาว่างมากเท่ากับเรื่องเชาถิงซึ่งเป็นหัวหน้าทีม และพวกเขาก็ต้องอยู่ในฐานทัพทหาร แม้ว่าจะไม่มีงานอะไรก็ตาม ซินเป่ยยังคงไม่ได้รับคำตอบจากเกาเหวินซิน หลังจากรออีกสักครู่ เมื่อเขาพร้อมที่จะโทรหาเธอ เขาก็ได้รับข้อความจากเธอ เกาเหวินซิน ฉันจะให้คำตอบคุณตอนที่เราพบกันครั้งหน้า อันที่จริง เกาเหวินซินยอมรับโดยอ้อมๆแล้วว่าเธอชอบซินเป่ย เมื่ออ่านข้อความ ซินเป่ยไม่อยากกลับไปเลย แต่เขาต้องกลับ ซินเป่ย ได้ ผมจะรอ ที่สนามบิน กู้หนิงและเรื่องเชาถิงเดินไปส่งกู้ม่านที่เล้าก่อนจะเดินทางไปโรงพยาบาล ทางยุนหลงและทางยุนฮางกำลังจะเข้าร่วมการประชุมที่บริษัท ดังนั้นจึงมีเพียงเจียงหลีฮวานในห้องผู้ป่วยพร้อมกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยบางส่วน ในเวลาเดียวกัน เฟิงซิวฉินที่เพิ่งลุกขึ้นก็ได้รับโทรศัพท์และได้ยินข่าวว่ากู้ม่านกำลังจะออกจากเมือง B ไปยังเมือง F ในขณะที่กู้หนิงไม่อยู่ เมื่อได้ยินเช่นนั้น เฟิงซิวฉินก็ตื่นเต้นเป็นเพราะโอกาสที่ดี ดีมาก ตามเธอไปที่เมือง F ทันที ถ้านางเด็กกู้หนิงไม่อยู่ การจับนางกู้ม่านก็ไม่ยากแล้ว เฟิงซิวฉินกล่าวด้วยน้ำเสียงที่ชั่วร้าย ครับ คุณผู้หญิง ในห้องประชุม กรรมการ 8 คนนั่งตรงข้ามกันที่โต๊ะ ชวนมิงข่ายในฐานะเลขานุการของประธานกำลังนั่งอยู่ที่เก้าอี้ประธาน ทางยุนฟ้านยังคงหมดสติ ดังนั้นเขาจึงไม่สามารถเข้าร่วมการประชุมนี้ได้ ดังนั้นเขาจึงเข้าร่วมในนามของถังยุนฟ่าน ก่อนที่พวกเขาจะเลือกประธานคนใหม่ อย่างไรก็ตาม เขาทำได้เพียงเข้าร่วมการประชุมของคณะกรรมการและเสนอแนะ ไม่สามารถตัดสินใจได้ มีบางอย่างผิดปกติกับข้อเสนอของเรากับบริษัทจากประเทศวาย และตัวแทนของพันธมิตรของเราจะมาที่นี่ เพื่อจัดการกับมันตอนบ่ายสอง ก่อนหน้านั้น ผมคิดว่าเรามีทางออกที่ดีที่สุดสำหรับปัญหานี้ ชวนหมิงข่ายกล่าว ผมเห็นด้วยกับเลขาชวนนะ แต่กลุ่มธุรกิจของเราขาดผู้นำในขณะนี้ และผมเกรงว่าจะไม่ง่ายในการแก้ปัญหาหากไม่มีผู้นำ ทางตี้หมิงกล่าว เห็นได้ชัดว่าเขาต้องการเลือกประธานคนใหม่ก่อนที่จะพูดถึงข้อตกลงนี้ ใช่แล้ว ตอนนี้ประธานถังและนายท่านถังต่างก็ยังไม่ฟื้นขึ้นมา พวกเราจะโน้มน้าวให้พวกเขาร่วมมือกับพวกเราได้อย่างไร ฝูไขว้หยิวกล่าว มันเป็นอุบัติเหตุที่ทำให้ท่านประธานถังหมดสติ ถังจือหลินแย้ง พวกเขาไม่สนใจหรอก นักธุรกิจให้ความสำคัญกับผลประโยชน์เท่านั้น แม้ว่าถังหยุนฮางจะเป็นเลขานุการของคณะกรรมการพรรคเทศบาล แต่หุ้นส่วนธุรกิจของเราเป็นชาวต่างชาติ มันไม่ได้ผลหรอก ถังตี้หมิงเอ่ย หมายความว่าเราต้องเลือกประธานคนใหม่เพื่อแก้ไขปัญหานี้อย่างนั้นเหรอ ถังหยุนฮางพูดด้วยน้ำเสียงขึงขัง คณะกรรมการก็พากันรู้สึกกดดันในทันใด อย่างไรก็ตาม พวกเขาถอยไม่ได้ ผมไม่ได้พูดอย่างนั้น ถ้าคุณมั่นใจว่าตกลงกันได้ในบ่ายวันนี้ ก็ไม่เป็นไรหากจะไม่เลือกประธานคนใหม่ในตอนนี้ ถังตี้หมิงกล่าว ดูเหมือนว่าถังตี้หมิงจะมั่นใจมากกว่าถังหยุนฮาง แล้วความคิดเห็นของคุณล่ะ ถังหยุนฮางถามเฉิงจงเจิ้งและอูปอหยวนที่นั่งเงียบ ผมสนับสนุนแผนที่ดีสำหรับบริษัทของเรา เฉิงจงเจิ้งกล่าว ใช่ พวกเราทุกคนต่างก็เป็นนักธุรกิจ และเราต้องดูแลผลประโยชน์ของตัวเองด้วย อูปอหยวนกล่าว แม้ว่าพวกเขาจะเป็นกลาง แต่แผนของถังตี้หมิงก็มีประโยชน์มากกว่า หากว่ากันตามสถานการณ์ในตอนนี้ อ๋อ แล้วคุณคิดว่าใครสามารถเข้ารับตำแหน่งนี้ได้ ทางหยุนฮางถามอีกครั้ง ทางหยุนฮางในฐานะเลขาธิการคณะกรรมการพรรคเทศบาลของเมืองบี อาจเป็นผู้ถือหุ้นของบริษัท แต่เขาไม่สามารถเป็นประธานของบริษัทได้ในเวลาเดียวกัน เช่นเดียวกับทางหยุนหลง เพราะเธอมีตำแหน่งในกองทัพ แม้ว่าพวกเขาจะลาออกจากงานได้ แต่ก็ต้องใช้เวลาหลายวันกว่าจะเรียบร้อย ดังนั้นทั้งสองจึงไม่สามารถเป็นประธานคนใหม่ของธุรกิจของครอบครัวได้ในขณะนี้ ทางตี้หมิงรู้ดี ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเหตุผลว่าทำไมพวกเขาถึงกล้าบังคับให้พวกเขาเห็นด้วยกับเขา อันที่จริงถังตี้หมิงก็กังวลเช่นกันว่า พวกเขาจะโอนหุ้นให้สมาชิกในครอบครัวถาง ใครก็ตามที่มีความสามารถย่อมเข้ารับตำแหน่งประธานได้ อูปอหยวนกล่าว เมื่อพูดถึงความสามารถทางธุรกิจ มีเพียงถังจือหลิน และถังตี้หมิงเท่านั้นที่ดีกว่าคนอื่นๆ ในเมื่อเป็นเรื่องของความสามารถ เราควรร่วมมือกันแก้ปัญหานี้ก่อน เพื่อที่เราจะได้เห็นว่าใครสามารถรับตำแหน่งนี้ได้มากที่สุด ถังหยุนฮางกล่าว เมื่อได้ยินเช่นนั้น ถังตี้หมิงก็หลีตาลง ถังหยุนฮางฉลาดเกมโกงจริงๆ เนื่องจากถังหยุนฮางพูดอย่างนั้น เขาจึงต้องลามือไปก่อนตอนนี้ ถังตี้หมิงเห็นได้ชัดว่า ครอบครัวตระกูลถางตระหนักถึงความทะเยอทะยานของเขาแล้ว แต่เขาไม่สนใจ เพราะครอบครัวถางไม่สามารถไล่เขาออกเพียงเพราะความทะเยอทะยานของเขาได้ เขายังไม่ได้ทำอะไรที่เป็นการทำร้ายธุรกิจของตระกูลถางเลย ถ้าพวกเขาไล่เขาออกโดยไม่มีเหตุผลอันสมควร ย่อมทำลายชื่อเสียงของบริษัทอย่างหนัก ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ 712 ในตอนนี้การประชุมของบริษัทตระกูลถางก็กำลังเข้มข้นเลยนะครับ แล้วในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราไปฟังกันต่อเลยดีกว่าครับ ไปฟังกันครับ ช่อง Mask Fiction ตอนที่ 713 ไหลไปตามสถานการณ์ อันที่จริงนอกจากถังหยุนฟ่านและถังไหเฟิงแล้ว ถังเจียหยางยังเป็นนักธุรกิจที่มีศักยภาพในตระกูลถาง แม้ว่าเขาจะยังเด็กและขาดประสบการณ์ แต่เขาสามารถปรับปรุงสิ่งนี้ได้โดยนำความรู้ไปปฏิบัติ ถ้าเขาเข้าครอบครองถังหวงกรุ๊ปในตอนนี้ อาจจะยากสำหรับเขาในการบริหารงาน แต่ฉวนมิงข่ายและหยวนเว่ยหลุนย่อมคอยช่วยเหลือเขา ทั้งฉวนมิงข่ายและหยวนเว่ยหลุนก็สามารถเป็นประธานคนใหม่ของถังหวงกรุ๊ปได้ เพราะพวกเขาช่วยถังหยุนฟ่านบริหารบริษัทมาหลายปี นอกจากนี้พวกเขายังผ่านพ้นวิกฤตต่างๆมาด้วยกัน ดังนั้นถึงแม้ไม่มีใครในตระกูลถังมีความสามารถมากพอในการดำรงตำแหน่งนี้ ครอบครัวถังยินดียกตำแหน่งให้ฉวนหมิงข่าย หรือไม่ก็หยวนเว่ยหลุนแทนที่จะเป็นคนอื่น หากพวกเขาไม่มีแผนคิดหาตัวการที่อยู่เบื้องหลัง คงไม่ปล่อยให้การประชุมนี้เกิดขึ้น หลังจากนั้นพวกเขาก็เริ่มพูดคุยกันเกี่ยวกับข้อเสนอ บริษัทเทคโนโลยีภายใต้ชื่อถังหงกรุ๊ปและบริษัทเทคโนโลยี G ของประเทศ Y ได้ตกลงที่จะพัฒนาระบบรักษาความปลอดภัยป้องกันไวรัสร่วมกัน อย่างไรก็ตาม เมื่อพวกเขากำลังจะเปิดตัว ทีมวิจัยและพัฒนาอีกทีมหนึ่งก็ทำสำเร็จก่อนพวกเขา บริษัทเทคโนโลยีจีจึงสงสัยว่ามีใครบางคนในถังหงกรุ๊ปเป็นคนปล่อยข้อมูลรั่วไหล แม้ว่าพวกเขาจะไม่ใช่ทีมเดียวที่รู้วิธีพัฒนาระบบรักษาความปลอดภัยป้องกันไวรัส และไม่น่าแปลกใจที่ทีม R&D บริษัทอื่นพัฒนาระบบเหมือนกัน แต่ปัญหาก็คือ ระบบรักษาความปลอดภัยที่ทีม R&D อีกทีมเปิดตัวนั้น เกือบจะเหมือนกันทุกประการ สิ่งที่แย่กว่านั้นก็คือ ระบบได้รับการอัปเกรดสูงขึ้นกว่าของพวกเขาในระดับหนึ่ง ไม่ว่าจะด้วยวิธีใด พวกเขาไม่สามารถเปิดตัวเทคโนโลยีได้ในตอนนี้ เนื่องจากทีมอื่นได้เปิดตัวไปแล้ว อย่างไรก็ตาม หากพวกเขาหยุดการวิจัยและพัฒนาในตอนนี้เพราะเหตุนั้น ทั้งสองบริษัทจะประสบความสูญเสียครั้งใหญ่ เนื่องจากมีคนปล่อยข้อมูลรั่วไหล บุคคลนั้นจึงต้องรับผิดชอบ มิฉะนั้นบริษัทจะต้องจ่ายเงิน ถังหงกรุ๊ปสามารถจ่ายเงินค่าชดเชยได้ แต่บริษัทเทคโนโลยีจีไม่สามารถยอมรับเรื่องนี้ได้ อย่างไรก็ตาม แม้ว่าถังหงกรุ๊ปจะสามารถจ่ายได้ แต่ก็ไม่มีใครอยากยอมเสียเงินหลายร้อยล้านหยวน หากปัญหานี้เกิดจากถังหงกรุ๊ป ถังหยุนฮังและคนอื่นๆเชื่อว่าต้องเป็นฝีมือของถังตี้หมิง อย่างไรก็ตาม พวกเขาไม่มีหลักฐานที่จะพิสูจน์เรื่องนี้ ในเมื่อถังตี้หมิงกล้าจะทำเช่นนั้น แสดงว่าเขาต้องมั่นใจมากที่จะไม่มีใครรู้ แม้ว่าตระกูลถังจะมีอำนาจมาก แต่ถังตี้หมิงเชื่อว่าเขาจะปลอดภัยตราบที่เขาระมัดระวังเพียงพอ ยิ่งกว่านั้น เขาไม่ได้เปิดเผยข้อเสนอด้วยตัวเอง ดังนั้นจึงไม่มีประโยชน์ที่จะสงสัยเขา บริษัทเทคโนโลยีจีเชื่อว่าไม่ใช่ความผิดของพวกเขา ดังนั้นเราต้องพิจารณาตัวเอง ชวนหมิงข่ายกล่าว และมองไปที่รอบๆกรรมการที่โต๊ะด้วยสายตาที่เฉียบคม เรื่องนี้ยังคงน่าสงสัยอยู่ เราต้องทำการสอบสวน และการสอบสวนในบริษัทของเราได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ทางตี้หมิงรู้ดีว่าตอนนี้เขากำลังถูกสงสัย แต่เขาไม่ได้ตื่นตระหนกเลย เขากลับแสดงสีหน้าเหมือนกังวลแทนบริษัท การสูญเสียของบริษัทก็คือการสูญเสียของเรา นั่นหมายความว่า เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะปล่อยข้อมูลให้รั่วไหล คนอื่นๆรู้ดีว่าถังตี้หมิงเป็นคนงก ดังนั้นคณะกรรมการคนอื่นๆจึงไม่สงสัยในคำพูดของเขา เห็นได้ชัดว่า พวกเขาไม่ทราบสาเหตุที่แท้จริงเบื้องหลังอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับถังหยุนฟ่านและถังไหเฟิง เป็นที่ชัดเจนแล้วว่าถังตี้หมิงเป็นคนทำให้เกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ของถังหยุนฟ่าน ไม่ว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นอย่างไร เราก็ได้ทำลายความสัมพันธ์ของเรากับบริษัทเทคโนโลยีจีแล้ว และผมเกรงว่า ความร่วมมือครั้งก่อนของเราจะต้องจบลงด้วย ฝูข่ายอี้กล่าว ถูกต้อง และเราจะประสบความสูญเสียอีกครั้งหากเป็นเช่นนั้น อูปอหยวนกล่าว ผมไม่คิดว่าบริษัทเทคโนโลยีจีจะทำการตัดสินใจที่หุนหันพลันแล่น เพราะพวกเขาจะต้องพบกับความสูญเสียเช่นกัน ถังจือหลินกล่าว หากพวกเขาเป็นคนทำให้ข้อมูลรั่วไหลเอง พวกเขาก็คงพูดอะไรมากไม่ได้ แต่ถ้ามีคนในบริษัทของเราทำข้อมูลรั่วไหล พวกเขาก็จะได้เงินค่าชดเชย เฉิงจงเซิงวิเคราะห์ ผมเห็นด้วย ตราบใดที่บริษัทเทคโนโลยี E ของประเทศ Y ปฏิเสธที่จะยอมรับว่าลอกเลียนแบบ พวกเขาสามารถชนะการสนับสนุนจากตลาดได้ เนื่องจากระบบของพวกเขาดีกว่า บริษัทเทคโนโลยี E เป็นบริษัทที่ชิงเปิดตัวระบบรักษาความปลอดภัยก่อนหน้าพวกเขา ใช่ ผมคิดว่าเราจะประสบความสูญเสียครั้งใหญ่เช่นกัน ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นเช่นไร การประชุมวันนี้ยังไม่ได้ผลลัพธ์ที่น่าพอใจ และพวกเขาไม่สามารถทำอะไรได้ก่อนที่ผลการสอบสวนจะออกมา สิ่งที่พวกเขาทำได้ในตอนนี้คือ รอการประชุมกับบริษัทเทคโนโลยี G ประมาณ 12 นาฬิกา การประชุมสิ้นสุดลง ถังหยุนฮังและถังหยุนหลงก็ไปโรงพยาบาลด้วยกัน กู้หนิงและเรื่องเชาถิงยังคงรออยู่ที่โรงพยาบาล พวกเขาเพิ่งรับประทานอาหารกลางวันกับถังไห่เฟิงเสร็จ พวกเขารอเพื่อถามเกี่ยวกับผลของการประชุม พวกเขาแน่ใจมากว่า ต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับถังตี้หมิง แต่ไม่รู้ว่าบริษัทเทคโนโลยีใดที่แอบร่วมมือกับเขาอยู่ ที่แย่ไปกว่านั้น ทั้งบริษัทเทคโนโลยี G และบริษัทเทคโนโลยี E อาจถูกถังตี้หมิงหลอกใช้ทั้งสอง กู้หนิงบอกเคให้แฮ็กบริษัทเทคโนโลยีทั้งสองแห่ง เพื่อค้นหาเบาะแสบางอย่าง แต่เธอไม่มีความหวังมากนัก เพราะเคจะถูกติดตามได้ในไม่ช้าหลังจากที่เขาแฮ็กเข้าไปในฐานข้อมูลของพวกเขา เนื่องจากทั้งสองบริษัทเป็นบริษัทเทคโนโลยี เธอคิดถูก ภายในไม่กี่นาทีเคก็โทรกลับมาหาเธอ และบอกเธอว่าเขาถูกติดตามภายใน1 นาที กู้หนิงไปต่อไม่เป็น และพวกเขาก็ทำได้แค่ไหลไปตามสถานการณ์ ไม่ว่าบริษัทใดจะร่วมมือกับถังตี้หมิง พวกเขาก็ต้องเตรียมพร้อมเป็นอย่างดี ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ 713 ในตอนนี้กู้หนิงก็ได้ให้เคเข้าไปแฮ็กข้อมูลของบริษัทเทคโนโลยีนะครับ แต่ก็ไม่ได้อะไรกลับมาเลย แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราไปฟังกันต่อเลยดีกว่าครับ ไปฟังกันครับ ช่อง Mask Fiction ตอนที่ 714 ลินลี่หยวนมีปัญหาทางจิต หากบริษัทเทคโนโลยีจีร่วมมือกับถังตี้หมิง พวกเขาต้องจัดให้มีใครสักคนปล่อยข้อมูลให้รั่วไหลโดยเจตนา เวลาประมาณ 12:20 น.กู้ม่านและเฉียวหยากลับมาถึงเมือง F และโทรหากู้หนิง บอกว่าพวกเขามาถึงอย่างปลอดภัย อย่างไรก็ตาม พวกเขาถูกสะกดรอยตามตั้งแต่เดินออกจากสนามบิน เฉียวหยาสังเกตเห็นก่อน แต่ไม่ได้บอกกู้ม่านเผื่อว่าเธอจะวิตกกังวล พวกเขานั่งแท็กซี่ไปร้านซาลอน ขณะรอสัญญาณไฟจราจรเปลี่ยนเป็นสีเขียว กู้ม่านก็เห็นผู้หญิงหน้าตาสกปรกมอมแมม แต่งตัวไม่เรียบร้อย ถูกชายคนหนึ่งผลักลงกับพื้นด้านหน้าแผงขายอาหารเช้าข้างถนน เขาต่อยและเตะเธอ กู้ม่านรู้สึกเสียใจกับเธอมาก แต่ก็ไม่ได้ทำอะไรเลย เพราะมันไม่ใช่หน้าที่ของเธอที่จะช่วยเหลือคนยากจนทุกคน อย่างไรก็ตาม เมื่อแท็กซี่กำลังจะเคลื่อนไปข้างหน้า กู้ม่านก็เห็นใบหน้าของผู้หญิงคนนั้น ไม่น่าเชื่อ คนนั้นคือหลินลี่หยวน กู้ม่านไม่เคยจินตนาการว่าหลินลี่หยวนจะกลายเป็นแบบนี้ แม้ว่าเธอกับหลินลี่หยวนจะมีความสัมพันธ์ที่แย่ที่สุด แต่อย่างไรก็เป็นญาติกัน และเธอก็ใจร้ายไม่มากพอที่จะเห็นหลินลี่หยวนถูกทุบตีอยู่ข้างถนน ดังนั้นกู้ม่านจึงบอกให้คนขับหยุดรถ คนขับหยุดรถข้างถนน แต่มันไม่ใช่ที่ที่เขาจะหยุดรถได้นาน เฉียวหยาจึงจ่ายเงินให้เขาก่อนจะจากไป เฉียวหยาไม่ได้ถามว่าทำไมกู้ม่านถึงทำอย่างนั้น หน้าที่ของเธอคือการปกป้องกู้ม่านให้ดีที่สุด หยุดนะ กู้ม่านวิ่งเข้าไปหาลินลี่หยวนโดยไม่ลังเล ผู้ชายคนนั้นได้ยินเสียงของเธอ จึงหยุดการกระทำของตัวเอง เกิดอะไรขึ้นที่นี่ กู้ม่านถาม เธอขโมยซาลาเปาของฉันไป และยังทำสกปรกเลอะเทอะไปหมด ผู้ชายคนนั้นโกรธ เท่าไหร่ เดี๋ยวฉันจะจ่ายให้ กู้ม่านกล่าว อย่างไรก็ตาม ก่อนที่ชายคนนั้นจะพูดอะไร เฉียวหยาก็เปิดปากของเธอพูดก่อน เขาทุบตีผู้หญิงคนนี้ไปแล้ว ถือว่าผู้หญิงคนนี้ได้จ่ายเงินค่าซาลาเปาของเธอไปแล้ว มันไม่เกี่ยวกับเงิน แต่เฉียวหยาไม่เต็มใจที่จะจ่ายให้กับคนที่ทุบตีผู้หญิง ตอนแรกเจ้าของร้านซาลาเปาที่เป็นผู้ชายต้องการเงิน แต่รู้สึกอายหลังจากได้ยินสิ่งที่เฉียวหยาพูด ก็ได้ก็ได้ ช่างมันเถอะ หลังจากนั้นเขาก็หันหลังเดินกลับไปที่ร้านของเขา ลิลลี่หยวนคุกเข่ากับพื้นโดยใช้เข่าและศอกยันพื้น แขนสองข้างปกป้องขนมปังนึ่งในมือของเธอได้เป็นอย่างดี แม้ว่าจะถูกทุบตี กู้ม่านรู้สึกเศร้ามากที่เห็นลิลลี่หยวนเป็นแบบนี้ แม้ว่าจะเกลียดหล่อนมาก แต่เธอก็ยังเห็นใจลิลลี่หยวนอย่างสุดซึ้งหลี่หยวน เกิดอะไรขึ้นกับเธอ กู้ม่านนั่งลงข้างๆเธอ เมื่อมือของกู้ม่านแตะไหล่ของลิลลี่หยวน หล่อนก็ตะโกนด้วยความกลัว อย่า อย่าแย่งซาลาเปาของฉันไป พูดจบลิลลี่หยวนก็กลืนซาลาเปานึ่งลงไปเป็นชิ้นๆ ดูเหมือนเธอจะกลัวว่าจะมีใครมาแย่งมันไปถ้าเธอกินไม่ทัน กู้ม่านตกใจกับปฏิกิริยาของลิลลี่หยวน และตระหนักว่ามีบางอย่างผิดปกติกับสภาพจิตใจของหล่อน คุณนายคะ ฉันคิดว่าเธอน่าจะมีปัญหาทางจิต เฉียวหยาเอ่ย ปัญหาทางจิต กู้ม่านอึ้ง ฉันไม่แย่งซาลาเปาของเธอหรอก เธออยากกินของอร่อยอร่อยไหม ฉันจะพาไปกินเอง กู้ม่านเอ่ย จริงเหรอ ลิลลี่หยวนเงยหน้าขึ้นมองกู้ม่าน ดวงตาของหล่อนสว่างไสวราวกับคนไร้เดียงสา หล่อนจำกู้ม่านไม่ได้เลย สภาพจิตใจของหล่อนตอนนี้ไม่ปกติราวกับเด็กอายุ10 ขวบ เธอผ่านอะไรมาบ้าง กู้ฉินเซียงทำบ้าอะไรอยู่ตอนนี้ กู้ม่านเป็นกังวล แน่นอน กู้ม่านยิ้ม ฮุเล่ ลิลลี่หยวนลุกขึ้นยืนอย่างรวดเร็ว ต่อให้มีคนขายเธอเพื่อแลกเงิน ลิลลี่หยวนก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเอง กู้ม่านเห็นร้านตัดผมใกล้ๆ และพูดกับเฉียวหยาว่า เฉียวหยา ฉันจะพาหล่อนไปสระผม เธอช่วยซื้อเสื้อผ้าให้หน่อยได้ไหม กู้ม่านไม่ได้ถือกระเป๋าเดินทาง ดังนั้นเธอจึงไม่มีเสื้อผ้าให้ลิลลี่หยวน คุณนาย เนื่องจากคุณกู้บอกให้ฉันปกป้องคุณ ดังนั้นฉันจะปล่อยให้คุณอยู่ตามลำพังไม่ได้ พาเธอไปสระผมก่อน แล้วค่อยไปซื้อเสื้อผ้าดีกว่าค่ะ เฉียวหยานึกถึงคนที่สะกดรอยตามพวกเขามาตลอดทาง เอาอย่างนั้นก็ได้ กู้ม่านเห็นด้วย หลังจากนั้นเฉียวหยาและกู้ม่านก็พาหลินลี่หยวนไปที่ร้านตัดผมในบริเวณใกล้เคียง เมื่อช่างทำผมเห็นหลินลี่หยวนที่สกปรก เขารู้สึกขยะแขยง แต่ไม่มีเหตุผลใดที่เขาจะปฏิเสธโอกาสที่จะทำเงิน ในตอนแรกหลินลี่หยวนดื้อรั้นเพราะเธอไม่รู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ กู้ม่านต้องเกลี้ยกล่อมให้เธอสระผมก่อนที่พวกเขาจะไปกินอาหารอร่อยๆ และเธอก็อยู่ข้างๆหลินลี่หยวนตลอดเวลา ในที่สุดหลินลี่หยวนก็ยอมสระผม เมื่อช่างทำผมกำลังสระผมให้หลินลี่หยวน กู้ม่านก็โทรหากู้ฉินเซียง กู้ฉินเซียงแปลกใจที่กู้ม่านเป็นฝ่ายโทรหาเขาก่อน อะไร เขาถามด้วยน้ำเสียงปกติ นี่พี่หย่ากับหลินลี่หยวนแล้วเหรอ กู้ม่านถาม ถ้าพวกเขาหย่ากันแล้ว เธอก็ไม่สามารถส่งหลินลี่หยวนกลับไปที่บ้านของกู้ฉินเซียงได้ ยัง กู้ฉินเซียงเอ่ย เธอกลับไปอยู่ที่บ้านของตระกูลหลินแล้ว ได้ยินดังนั้น กู้ม่านก็ขมวดคิ้ว ในเมื่อยังไม่หย่ากัน ฉันคิดว่าบอกความจริงพี่ดีกว่า ฉันบังเอิญเจอเธอที่ถนน แต่เธอดูเหมือนคนสติไม่ดี อะไรนะ กู้ฉินเซียงตกใจ ทำไม กู้ฉินเซียงไม่ได้รักหลินลี่หยวนแล้วแต่สายสัมพันธ์ในครอบครัวยังมีอยู่ ซึ่งเป็นเหตุผลที่เขาไม่คิดจะหย่าแม้ว่าเขาจะมีเมียน้อยแม้ว่าพวกเขาจะหย่าร้าง กู้ฉินเซียงก็คงไม่ปล่อยหลินลี่หยวนให้เผชิญยถากรรมคนเดียวตอนนี้เธออยู่ที่ไหนฉันจะไปเดี๋ยวนี้กู้ฉินเซียงถามเราอยู่ในร้านตัดผมบนถนน XX และตอนนี้ช่างทำผมกำลังสระผมให้หลินลี่หยวนอยู่เราจะพาเธอไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ก่อนแล้วค่อยไปกินข้าวกู้ม่านกล่าวครึ่งชั่วโมงน่าจะเสร็จพี่มารับพวกเราแล้วกันได้ฉันจะไปเดี๋ยวนี้หลังจากวางสายกู้ฉินเซียงก็ออกจากบริษัททันทีครึ่งชั่วโมงต่อมา หลินลี่หยวนสระผมและล้างหน้าเสร็จแล้วและกู้ฉินเซียงก็มาถึงพอดีก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่714ในตอนนี้กู้ม่านก็ได้เข้าไปช่วยหลินลี่หยวนนะครับซึ่งในตอนนี้หลินลี่หยวนก็กลายเป็นคนสติไม่ดีแล้วนะครับแล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้นเราไปฟังกันต่อเลยดีกว่าครับไปฟังกันครับ ช่อง Mask Fiction ตอนที่715รักษามารยาทด้วยหลังจากที่ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากกู้ฉินเซียงก็เริ่มเป็นมิตรมากขึ้นเมื่อเขาพบกับกู้ม่านอีกครั้งก็ไม่ได้มีท่าทีเย่อหยิ่งอีกต่อไปและดูจะถ่อมตนมากขึ้นกู้ฉินเซียงดูแก่ขึ้นมากในช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้เขาต้องคอยประคับประคองบริษัทให้อยู่รอดท่ามกลางวิกฤตครั้งใหญ่อย่างไรก็ตามบริษัทของเขาคงหนีไม่พ้นต้องล้มละลายเขารู้สึกอายเกินกว่าจะเปิดปากขอยืมเงินจากกู้ม่านอีกเพราะเขาไม่รู้ว่าเธอจะยินดีช่วยเขาหรือเปล่าอีกอย่างแม้ว่าเขาจะได้รับเงินมาในไม่ช้ามันก็จะถูกใช้ไปจนหมดถ้าเขาล้มเหลวในการทำข้อตกลงทางธุรกิจในขณะเดียวกันกู้ม่านก็ไม่ได้สนใจที่จะถามว่าชีวิตของกู้ฉินเซียงเป็นยังไงตอนที่กู้ฉินเซียงเห็นลีลีหยวนเขาเพียงขมวดคิ้วแต่ไม่ได้แสดงร่องรอยความรังเกียจลีหยวน กู้ฉินเซียงเรียกเธอแต่ลิลลี่หยวนไม่มีปฏิกิริยาใดๆเพราะเธอได้ลืมแม้แต่ชื่อของตัวเองแล้วเธอไม่รู้เรื่องอีกแล้วแม้แต่ตัวเองก็ยังจำไม่ได้ไปซื้อเสื้อใหม่ให้เธอก่อนแล้วพวกเราค่อยไปทานข้าวกันกู้ม่านเอ่ยได้ กู้ฉินเซียงเอ่ย และเขาก็เข้าไปประคองหลินลี่หยวน แต่หลินลี่หยวนทำท่าทางหวาดกลัวและหลบไปด้านหลังของกู้ม่านทันทีกู้ฉินเซียงไม่รู้จะทำเช่นไร ดังนั้นจึงหมุนตัวเดินออกจากร้านไป พวกเขาเดินไปขึ้นรถและไปที่ห้างสรรพสินค้าระหว่างทางกู้ม่านไม่ได้คุยกับกู้ฉินเซียงเรื่องที่เกิดขึ้นกับหลินลี่หยวนเขาควรจะรู้ด้วยตัวเองไม่นานพวกเขาก็มาถึงห้างสรรพสินค้าและพาหลินลี่หยวนไปซื้อเสื้อผ้าตัวใหม่กู้ฉินเซียงไม่มีเงินแล้วพวกเขาจึงพากันเข้าไปที่ร้านขายเสื้อผ้าธรรมดาธรรมดากู้ม่านยินดีจ่ายให้แต่เมื่อเขาอยู่ที่นี่ด้วยเขาควรเป็นคนจ่ายด้วยตัวเองเอ๋นั่นคุณนายกู้ไม่ใช่หรือไหนว่ารังเกียจเสื้อผ้าธรรมดาไงล่ะทำไมอยู่ๆมาซื้อเสื้อผ้าที่นี่ได้วินาทีที่หลินลี่หยวนเดินออกมาจากห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าผู้หญิงคนหนึ่งก็พูดจามะนาวไม่มีน้ำหลินลี่หยวนยังคงไม่มีปฏิกิริยาเช่นเคยเพราะเธอไม่รู้จักผู้หญิงที่กำลังหัวเราะเยาะเธออยู่ตอนนี้กู้ม่านและเฉียวหยาหันไปมองผู้หญิงคนนั้นหล่อนอายุประมาณ40ปีสวมใส่เสื้อผ้าธรรมดา ใบหน้าที่มองหลินลี่หยวนนั้นมีจุดประสงค์ร้ายอย่างเห็นได้ชัดและยังมีผู้หญิงที่อายุไล่เลี่ยกับหล่อนยืนอยู่ข้างๆเมื่อหล่อนไม่ได้ยินเสียงตอบรับใดๆจากหลินลี่หยวนหล่อนก็ไม่พอใจและกล่าวว่าหลินลี่หยวนฉันรู้สึกเสียใจกับเธอจริงๆลูกสาวก็ติดคุกสามีก็นอกใจ แม้แต่บริษัทของเขาก็ใกล้จะล้มละลายเต็มที คราวนี้เธอไม่มีคุณสมบัติมาเยาะเย้ยพวกเราแล้วสินะ น้ำเสียงของผู้หญิงคนนั้นค่อนข้างสาแก่ใจมาก หล่อนรู้จักหลินลี่หยวนมาหลายปี และหลินลี่หยวนก็ชอบโอ้อวดต่อหน้าหล่อนมาหลายปีเช่นกัน ถ้าไม่ใช่เพราะว่าหล่อนต้องการความช่วยเหลือจากหลินลี่หยวน หล่อนคงจะเถียงกับหลินลี่หยวนตั้งนานแล้ว อันที่จริง ผู้หญิงคนนี้ก็เนรคุณเช่นกัน แม้ว่าหลินลี่หยวนจะดูถูกหล่อน แต่หลินลี่หยวนก็ช่วยหล่อนไว้มาก อย่างไรก็ตาม ตอนนี้หลินลี่หยวนอยู่ในสภาพหงปีกหัก ดังนั้นหล่อนจึงไม่รอช้า รีบพูดจาทับถมเธอทันที ความอิจฉาริษยาสามารถบิดเบือนความคิดของคนได้อย่างง่ายดาย และทำให้คนเนรคุณไปพร้อมๆกัน เมื่อได้ยินเสียงดังของผู้หญิงคนนั้น หลายคนในร้านก็หันไปมองหลินลี่หยวนด้วยความเห็นใจหรือไม่ก็ดูถูก กู้ฉินเซียงที่กำลังนั่งอยู่บนโซฟารู้สึกอายและหงุดหงิด แต่ไม่รู้ว่าจะพูดอะไร เพราะเขาเป็นคนนอกใจภรรยาตัวเองจริงๆ กู้ฉินเซียงกำลังอ่านนิตยสารอยู่ ดังนั้นผู้หญิงคนนั้นจึงไม่ทันสังเกตเห็นเขา พวกเธอไม่รู้จักกู้ม่านและเฉียวหยาเช่นกัน ไม่อย่างนั้นคงไม่กล้าพูดจาแบบนี้ กระนั้นหลินลี่หยวนก็ยังคงยืนอยู่ที่เดิมด้วยใบหน้าเรียบเฉย กู้ม่านเป็นฝ่ายทนไม่ไหวจึงเอ่ยว่า คุณคะ ถ้าไม่เห็นแก่หน้าตัวเอง ก็ควรมีมารยาทบ้าง ผู้หญิงคนนั้นรู้สึกอายนิดหน่อย แต่ก็ไม่วายเถียงกลับว่า นี่ไม่ใช่เรื่องของเธอ ฉันไม่ได้พูดกับเธอ แต่คุณก็ไม่มีสิทธิ์มาวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นเหมือนกัน กู้ม่านเอ่ย เธอ ผู้หญิงคนนั้นโมโห แต่ไม่รู้ว่าจะกล่าวเช่นไร ส่วนผู้หญิงอีกคนไม่ต้องการสร้างจุดสนใจ ดังนั้นจึงดึงมือเพื่อนเดินหนี หลังจากผู้หญิงสองคนนั้นจากไปแล้ว กลุ่มของกู้ม่านก็จากไปเช่นกัน กู้ม่านพาพวกเขาไปร้านอาหารที่จองไว้ กู้ฉินเซียงโทรหาหลินเตอชางหลังจากสั่งอาหารเสร็จ พยายามถามหาสาเหตุว่าเกิดอะไรขึ้นกับหลินลี่หยวน มีอะไร น้ำเสียงของหลินเตอชางกระโชกโฮกฮาก ความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาสองคนแย่ลงหลังจากที่กู้ฉินเซียงนอกใจหลินลี่หยวน หลินลี่หยวนอยู่ที่บ้านของคุณไม่ใช่เหรอ ทำไมถึงไม่บอกผมว่าเธอออกจากบ้านคุณแล้ว คุณรู้ไหมว่าตอนนี้เธออาการแย่มาก กู้ฉินเซียงรัวคำถามใส่ไม่ยั้ง อะไรนะ หลินเต๋อชางตะลึง จากนั้นก็จำได้ว่าน้องสาวออกจากบ้านได้หลายวันแล้ว เกิดอะไรขึ้นกับหลี่หยวน เธอเดินไปตามถนนเหมือนขอทาน และถูกผู้ชายทุบตีหลังจากขโมยซาลาเปา ตอนนี้เธอยังมีปัญหาทางจิต ถ้ากู้ม่านไม่พบเธอโดยบังเอิญ ผมคงไม่รู้จนกว่าเธอจะตายไปแล้วละมั้ง กู้ฉินเซียงโกรธจัด อะไรนะ หลินเต๋อชางตกใจมากและรีบอธิบายว่า เธอหนีออกจากบ้านไปเมื่อ2-3 วันก่อน มือถือก็ไม่เอาไปด้วย ฉันคิดว่าเธอคงไปหาเพื่อนของเธอ กู้ฉินเซียงไม่อยากต่อว่าเขาอีก หลินลี่หยวนก็เป็นผู้ใหญ่แล้ว ไม่ใช่หน้าที่ของพวกเขาต้องมาดูแลเธอราวกับเด็กเล็ก ตอนที่ออกจากบ้าน เธอยังปกติอยู่ไหม กู้ฉินเซียงถาม แน่นอน ไม่งั้นเราจะปล่อยเธอไปเหรอ หลินเต๋อชางโต้กลับ น้ำเสียงราวกับว่ากู้ฉินเซียงกำลังโทษเขา ที่เขาไม่ดูแลหลินลี่หยวนให้ดี เขาไม่ได้ดูแลเธอให้ดีก็จริง แต่ก็ไม่ได้ปล่อยให้เธอออกจากบ้านแน่ หากเขารู้ว่าเธอมีปัญหาทางจิต เขายังบอกให้ลูกชายออกไปตามหาเธอด้วยซ้ำ แม้ว่าหลินเต๋อชางจะไม่พอใจ แต่เขาก็ยังไม่ยอมอยู่เฉยๆโดยที่ไม่ได้ทำอะไร เนื่องจากน้องสาวของเขากำลังมีปัญหา ฉันคิดว่าเธอต้องผ่านอะไรมาบ้างก่อนที่เธอจะมีปัญหาทางจิต ทำไมเราไม่โทรแจ้งตำรวจและตรวจสอบกล้องวงจรปิด เพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ ได้ จากนั้นกู้ฉินเซียงก็วางสาย ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ 715 ในตอนนี้ก็ทำให้เห็นเลยนะครับว่ากู้ฉินเซียงเปลี่ยนไปมากแค่ไหน แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราก็ต้องไปฟังกันต่อในตอนต่อไปนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังกันนะครับ ท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่าน สามารถสนับสนุนทางช่องได้โดยการไม่กดข้ามโฆษณา หรือว่ากด Super Thanks ให้กับทางช่องก็ได้นะครับ และในตอนนี้นะครับ ทางช่องได้มีสเปรย์สมุนไพรที่ช่วยลดอาการบวม อาการอักเสบ และหยุดทุกอาการปวด เพียงแค่ฉีดก็ไม่จำเป็นต้องไปหาหมอนวดแล้วครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วก็หลังจากที่รับฟังคลิปนี้จบแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ถึง 200 ไลค์ แล้วก็คอมเมนต์ให้เกิน 20 คอมเมนต์ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ถึงคลิปต่อไปอาจจะยังไม่มาก็ได้นะครับ แล้วพบกันที่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ